สวัสดีค่ะ ชื่นได้เลิกแล้วได้เลิกผานาทีแล้วปลาทูราดพริกแกง พริกแกงราดปลาทู พริกแกงราดปลาทูนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่ชื่นผัดอย่าลืมนะคะต้องผัดพริกแกงให้ได้นะคะปรุงสามรสเลยค่ะพริกแกงพริกแกงที่เราจะราดปลาทูนี่เราต้องปรุงให้ได้สามรสเลยนะคะแล้วก็ชิม ชิมตามใจชอบเลยนะแต่ว่าถ้าอย่างสูตรของพี่ชื่นนี้พี่ชื่นจะตัดน้ำมะขามเปียกลงไปหน่อยนะคะเพื่อให้รสชาติเขากลมกล่อมขึ้นนะคะไม่ให้เขา ไม่ให้เขาเป็นไอ้อะไรนะ พุ่งไปทางหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ย เนี่ย ผัดเราผัดให้ได้เลยผัดพริกแกงให้ได้เลย เนี่ยเดือดปุดปัดปุดปัดให้เหนียวให้เหนียวแบบนี้เลยนะคะเนี่ย ให้เหนียวพร้อมราดเลยนะคะ พริกแกงราดปลาทูพริกแกงเผ็ดราดปลาทูแต่เดี๋ยวพี่ชื่นบอกเคล็ดลับนิดนึงนะคะ พี่ชื่นจะใส่น้ำพริกเผาไปหน่อยหนึ่ง พูดแล้วก็น้ำลายไหลเนาะขอโทษ น้ำพริกเผาที่เราซื้อมาจากท้องตลาดเนี่ยแหละค่ะ ตาแม่อะไรแต่แม่อะไรนะใส่ลงไปหน่อยแล้วมันจะทำให้รสชาติดีขึ้นเลยล่ะเพราะว่าน้ำพริกเผาก็จะใส่ เครื่องปรุงมาเยอะใช่ไหมคะนี่ค่ะ แล้วเราก็มาผัดผัดให้ได้อย่างนี้เลยนะคะเนี่ย ให้เราราดในเนื้อไอตัวปลาทูนั่นเลย แล้วเราก็จะจะเอาปลาทูมาราดนี่ค่ะ ต้องเคี่ยวให้ได้ที่เลยนะคะนี่ค่ะ แต่ไม่ต้องใส่น้ำมันลงไปมากนะคะเพราะในปลาทูที่เราทอดไว้มันก็จะมีน้ำมันอยู่แล้วนะถ้าใส่น้ำมันเยอะไปมันจะไม่อร่อยนะคะ ปลาทูของพี่ชื่นนะจานใหญ่ล่มเลยล่ะเนี่ย ดูปลาทูเนี่ยเดี๋ยวพี่ชื่นจะวางขออนุญาตวางแป๊บนึง ต้องเอาจานวางนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะปลาทูปลาทูที่พี่ชื่นแกะไว้เนาะเนี่ยนะ หรือใครจะไม่แกะยังไงก็ได้นะคะเนี่ยพี่ชื่นจะแกะ แกะแบบว่าให้มันให้มันกินง่ายสำหรับคนที่เรา จะให้เขากินให้เขากินง่ายๆนะเนี่ยเนี่ยแกะ แกะแล้วเราก็ประกบเขาไว้เหมือนเดิมนี่ค่ะเนี่ยแกะ แล้วเราก็จะราดเอาพริกนี่ราดไปเลย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพี่ชื่นปรับกล้องให้มัน นี่นะ นี่เอาละ นี่นะเราก็จะเอาพริกแกงนี่ราดลงไปเลย นี่ นี่ราดในตัวปลาทูนะ เราก็ราดไปทุกตัวนั่นแหละ ตัวปลาทูก็อยู่ตรงไหนเราก็ราดไปตรงนั้นเลย นี่ค่ะ อย่าลืมนะคะไอ้พริกพริกที่เราผัดนี่ไม่ต้องไม่ต้องใส่น้ำมันมากนะ ถ้าใส่น้ำมันมากมันจะ มันจะอะไรล่ะมันจะมันจะเยิ้มจะอะไรไปอย่างนี้นะ เราก็พยายามให้ได้ นั่นธรรมชาติที่สุดนะนะนี่ก็ จะอร่อยปรุงให้ได้สามรสเลยนะคะอย่าลืมนะคะ พริกแกงที่เราจะราดนี่ต้องตัดน้ำมะขามเปียกลงไปหน่อยนะคะมันจะทำให้รสชาติดีขึ้น แล้วก็จะมีน้ำพริกเผา น้ำน้ำพริกเผากระปุกที่เราซื้อตามท้องตลาดนะตา ตาแม่อะไรก็ได้นะได้ทุกแม่ และพี่ชื่นก็ <laughs> พี่ชื่นก็กลืนน้ำลายไปอีกแล้วเนี่ยเออ ขอโทษด้วยกลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อกนะยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ชื่นจะกิน พร้อมกับพี่ๆน้องๆกันนี่แหละเออนี่นะคะ นี่นะคะ หรือว่าเราจะในพริกแกงนี่เราจะใส่หมูสับลงไปสักนิดหนึ่งก็ได้นะแต่ว่าพี่ชื่นอันนี้พี่ชื่นไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ รับรองสูตรนี้อร่อย อร่อย อร่อยจริงๆและต่อไปเราก็จะโรยด้วยนี่นะคะ กระเทียมกระเทียมสด แต่ว่าถ้าใครไม่ไม่ชอบกลิ่นกระเทียมก็ไม่เป็นไรนะคะกระเทียมสด อันนี้ก็จำมาจากในร้านอาหารเนาะ <laughs> กระเทียมสดแล้วนั่นไปเลย ไอใบใบชะพูนี่เรากินได้นะคะที่พี่ชื่นลองจานมันเนี่ยกินได้เลยนะคะกินเป็นสมุนไพรเนาะ นี่ค่ะขออนุญาตใช้มือนะคะนี่เราก็ทำให้ ทุกคนดูเนาะว่าเอาแบบเอาง่ายๆอ่ะเราเอากินแบบว่า รสชาติของเราอะเนาะ กระเทียมกระเทียมไอ้กระเทียมสดนี่ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะเดี๋ยวพี่ชื่นใส่ไปแล้วเนาะกระเทียมสดนี่นี่ก็ราดไอ้โรยด้วยใบมะกรูดนะ ใบมะกรูดซอย ซอยเล็กๆนะซอยพยายามฝอยที่สุดนะ ใบมะกรูดเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าถ้าใครจะแต่งงานก็จะดูว่าเจ้าสาวเป็นคนยังไงนะ เขาบอกว่าจะกินจะกินชูชีสมัยก่อนนี้ก็เรียกชูชีปลาเนาะ มันจะโรยด้วยใบมะกรูดนะ <laughs> ถ้าโรยถ้าถ้าใบมะกรูดหั่นฝอยอย่างนี้แล้วอ่ะใช้ได้ละมาขอได้ละนี่ค่ะ เราก็แต่งด้วยพริก แต่งไปเลยแต่ว่าคือใครจะไม่แต่งอย่างพี่ชื่นนี่ก็ได้นะคะ นี่นะเราเดี๋ยวก็อยากให้เขามีความงามตะมุตามินิดๆหน่อยๆเอาละ ถูกใจละ นี่ค่ะวันนี้พี่ชื่นฝากไว้ด้วยนะคะเมนูหนึ่งเนาะ ผัดพริกแกงพริกแกงแดงธรรมดาเรานี่แหละค่ะเนี่ย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายอะไรนี่นะแต่ว่าถ้าใครจะใส่ผงนัวก็ได้แต่พี่ชื่นไม่ได้ใส่นะพี่ชื่นเอารสชาติแบบนี้เลย ค่ะขอบคุณค่ะทานกันให้อร่อยนะคะพี่ชื่นเป็นคนชอบปลาทูที่สุด ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ